ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ตอน น้ำมนต์สุดยอดพุทธคุณ หลวงปู่สวง เหมือนดังมีบุญสัมพันธ์ต่อกันที่ทำให้ท่านผู้นี้ได้มาเจอคลิปของทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ที่ทำให้ท่านได้รู้จักกับหลวงปู่สวง จากที่ไม่เคยรู้จักหลวงปู่สวงเลย กลับรู้สึกศรัทธาขึ้นมาในใจ ที่นับวัน จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จนทุกวันนี้ ความศรัทธาที่ท่านมีต่อหลวงปู่สวงนั้น มีอยู่เต็มเปี่ยมในหัวใจ ด้วยหัวใจที่ศรัทธาและเชื่อมั่นในองค์หลวงปู่สวงนั้นมากมาย ถึงขนาดที่ยามที่ตัวเองป่วย หรือว่าคนรอบข้างป่วย ท่านจะใช้เพียงน้ำมนต์ของหลวงปู่สวงในการรักษา โดยไม่ได้ไปหาหมอเลย แล้วก็หายจริงๆซะด้วย นี่คืออภินิหารแห่งแรงศรัทธา เพราะท่านผู้นี้ ไม่เคยรู้จัก ไม่เคยเจอกับหลวงปู่สวงเลย ไม่มีแม้กระทั่งเหรียญของหลวงปู่สวง มีแต่เพียงใจที่ศรัทธาและเชื่อมั่นในองค์หลวงปู่สวง ที่ทำให้ท่านผู้นี้ ได้เจอเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ ที่มาช่วยท่าน ในหลายต่อหลายครั้ง เรามาฟังเรื่องราวต่างๆผ่านการเล่าของคุณสิริเกียรติ จุนเปมะกันเลยครับ คุณโตนี่ ศรัทธาหลวงปู่นับถือหลวงปู่นี่มานานหรือยัง
นับถือศรัทธาไม่ได้ฟังเรื่องราวหลวงปู่จากคุณอูนะฮะในคลิปที่ออกมาฮะทุกคลิปนะเชื่อว่า
ไม่นานนี้เลยไงฮะ
ก็ประมาณสัก2 ปีได้มั้ง
เหรอ
ปี 2 ปีฮะจากเรื่องราวที่คุณอูได้สื่อมาทาง ผู้ฟังทั้งหลายที่มีความศรัทธาหลวงปู่นะ
ได้รู้จักกับหลวงปู่มาก่อนไหมฮะ
ไม่เคยฮะไม่เคยเห็นองค์จริงของท่านนะยังเสียดายทุกวันนี้ฮะครับ
เหรอ เกิดอะไรขึ้นถึงได้เกิดศรัทธาหลวงปู่
ให้คุณอูพูดแล้วผมว่าขนลุกสู้สู้คือความศรัทธาเนี่ยนะจิตของเราเนี่ยผมเชื่อว่ากุศลจิตที่เรามีแต่องค์หลวงปู่สวงเนี่ยนะ
ครับ
ก็ทำให้ละทวีคูณยิ่งยิ่งขึ้นไปคืออันนี้พูดตรงๆนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็หมายถึงว่าเรารู้สึกปิติว่า หลวงปู่ท่าน จริงๆนะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ได้ฟัง เกือบจะทุกเรื่องราวอ่ะผมอยากจะฟังเพิ่มเพิ่มเพิ่มใครคนไหนมีประสบการณ์
อืม
ก็เราก็บอกต่อกันไปนะแล้วก็บอกบุญกันไป
อืม
แต่นี่ในส่วนที่ผมเรียนให้คุณอู๋ทราบเนี่ยก็
ครับ
ด้วยความศรัทธามากๆครับ
ครับเกิดเริ่มศรัทธาตอนไหนครับ
ศรัทธาอย่างเช่นเอาประสบการณ์ใกล้ตัวนะ
ครับผม
เนี่ยล่าสุดเนี่ยประมาณทัก ประมาณไม่เกินเดือนหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่เกินเดือนเหรอ
ก็ไม่เกินเดือนก็ ที่บ้านเนี่ยขอโทษนะฮะก็ ซื้อเป็ดพะโล้มาทาน
ครับ
นะ ก็ซื้อเป็ดพะโล้มาผมปรากฏว่า แม่บ้านเนี่ย กระดูกเป็ดแต่ชิ้นใหญ่สามเหลี่ยมเลยไปติดอยู่ที่คอที่ไม่ใช่คอนะหน้าอกลงมาถึงตรงนี้แล้วนะ
โอ้โฮ อืมอืม
ยังไงก็ไม่ออกแบบทรมานมากนั่งกันอยู่ละ
อืม
บนโต๊ะอาหารเนี่ยประมาณสัก 7-8 คนเนี่ยตกใจกันหมดเลยเอ๊ะจะทำไงดี
เออ
ใช่ไหมก็คิดถึงเรื่องเดียวว่าไปโรงพยาบาลหมอผ่าแน่เลยพอเห็นเรื่องผ่าผมกลัวนะ
อืม
ผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
อืม ครับ
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยหลีกพวกยาพวกเข็มฉีดยามีดหมอขอโทษนะเราไม่ได้ไปเกลียดหมอนะ
อืม ครับๆๆ
ผมเองจะดูแลในส่วนนี้เหมือนกับเราเนี่ยอยู่คนละโลกกับหมอโรงพยาบาล
ครับ
ไม่ค่อยไปยุ่งเขา
ครับ
อันนี้พอถึงว่าพอกระดูกเนี่ยมาถึงตรงอกเนี่ยนึกภาพนะแบบทรมานมาก
ครับ
ผมก็เลยนึกขึ้นได้นึกถึงหลวงปู่ ก็เชิญไปที่ห้องพระนะก็มาเลยใหญ่โตมากนะที่เราศรัทธา
อืม
นับถืออยู่นะสวดมนต์ไหว้พระอยู่บ่อยๆก็มีอย่างนี้มีเรื่องน้ำมนต์ของหลวงปู่มาเกี่ยวข้องเมื่อวันที่14พฤศจิกาปีแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ได้ทอดกฐินกับหลวงปู่ไป4กอง บวกกับ772คือจำนวนเงินนะ
อ๋อที่ไหนครับ
11028วัดไพรพัฒนา
อ๋อครับ
นะครับทีนี้ทางเจ้าที่เนี่ยซึ่งดีมากก็ส่งน้ำมนต์มา3แพ็ค
มีเหรียญไหมครับเหรียญ
เหรียญก็ได้มาผมก็แจกไปกับคนที่มาร่วมสร้างบุญกัน นะ
อ๋อ
ให้เด็กมั่งมีเหรียญเล็กเหรียญใหญ่นะ
อืม
ก็มอบให้ไปแล้วทีนี้ในส่วนน้ำมนต์นะครับคุณอู๋ก็
ครับ
ในเมื่อกระดูกไปติดถึงยอดอกเนี่ย
อืม
ผมว่าไหว้กับไหว้หลวงปู่เลยกับเพื่อนบ้านที่กระดูกไปติดคอเนี่ย
ครับ
ก็เอาน้ำมนต์ให้ดื่มนะอธิษฐานจิตขอหลวงปู่ให้ช่วยเธอไม่มีทางเลือกอื่นละ
ครับ
ดื่มได้หมดขวดเลยเกิดอะไรขึ้นไหมครับคุณอู๋
ครับ ครับ
เหมือนหลวงปู่ดึงกระดูกหายไปเลยอ่ะ
อืม
หายไปเลยทุกวันนี้แล้วก็บอกหายแล้ว ทุกคนว่าอ้าวเมื่อกี้จะแย่แล้วนะ หายจนบัดนี้แล้วไม่มีร่องรอยแล้วว่า
ครับ
ออกไปทางไหน
อันเนี้ยคือคนที่ไม่เจอเนี่ยเขาจะไม่เชื่อเด็ดขาดเลยนะ
<laughs> ครับ
อย่างผม
แล้วผมเนี่ย
เจอจนแบบว่าผมชินแล้วอะผมชินแล้ว
โอ้นั่นน่ะสิเห็นไหมครับครับก็เรื่องแบบนี้นะ
เออ ครับ ครับ
อย่างที่คุณหนูบอกใครไม่เจอจะไม่จะเชื่อไม่เชื่อแล้วก็แล้วแต่เขาใช่ไหม
ใช่ๆ
ใช่ไหม แล้วก็มีต่อเนื่องมาอย่างเด็ก8 เดือนที่ว่าหายใจไม่ออกอ่ะ
ครับ
ที่ว่าผู้ชายนะหน้าตาดีมากทุกวันนี้ก็เหมือนลูกเหมือนหลานลงมาทานข้าว กันทุกวันทุกมื้อนะ
อา ครับ
ก็หายใจไม่ออกก็บอกว่าปู่ช่วยหน่อยขอหอมแดงโปะหัวหน่อยหายใจไม่ออก ผมก็พาไปเข้าไปห้องพระข้างใน
ครับ
บอกหลวงปู่ให้ดื่มน้ำมนต์แล้วก็ลูบหัวหายจนบัดนี้น่ารักมากเลยแข็งแรงด้วย
อืม 8ตอนนั้น8 เดือนเองเหรอ
8 เดือน
เออ
แข็งแรงมากๆเลยคุณอู๋แล้วก็ไม่เป็นโรคเป็นภัยอะไรแล้วไม่มีน้ำมูกน้ำลาย
อืม
ฟูดฟาดฟูดฟาดไม่มีร่าเริงมากๆเราบอกว่าเป็นลูกหลานหลวงปู่แล้วนะไม่เป็นไรแล้วลูก
อืม
แล้วก็พี่สาวก็นะพี่สาวก็อายุประมาณ4 ปี
อืม
พอเห็นหน้าปุ๊บ หน้าเขาเหลืองมากแล้วผอมเหลืองเลย
เออ
แล้วผมประปกหน้าผมว่ามีใจผมคิดว่ามีอะไรแฝงมาเปล่าประมาณนั้นนะ
อืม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 
คือผมก็คิดว่าอย่างนั้นว่าเอ๊ะแต่เราไม่ได้ไปแช่งเขานะ
ครับครับ
นี่ผมก็ให้น้ำมนต์ดื่มพร้อมกับ น้องชายที่8 เดือนเขา
อืม
บัดนี้เขาทานข้าวเลยเยอะร่าเริงมาเล่นกับหลานผมอ่ะ
อืม
ทุกวันทุกวันครับทุกคืนอ่ะนะเดี๋ยวลงมาแล้วแม่เขาอุ้มมาแล้ว2
อืม
คนแม่ลูกอ่อน มาตอนประมาณสัก6
อืม
โมงเย็นแล้วก็จะกว่าจะกลับก็ดึกนะ5 ทุ่ม 6 ทุ่มนะ
เหรอ อุ้ย
แล้วเสร็จแล้ว
ทำไมกลับดึกจังอะฮะ
ก็เขาอยู่คอนโดบ้านผมอยู่ตรงข้ามใช่ไหมแต่นี้
อ๋อ
เขาเป็นความเคยชินถามว่าเด็กเนี่ยนะปกตินอนดึกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เขานอนดึกกันสบายแล้วก็แข็งแรงทีนี้ ผมตอบไปว่า มาทราบเรื่องราวทีหลังว่าแม่ของ แม่ลูกอ่อนเนี่ยเขาผูกคอตาย
อ้าว
เขาก็เล่าฟังว่าปู แม่หนูว่าผูกคอตายทีนี้ผมก็คิดว่าเอ๊ะมาแฝงที่หลานหรือเปล่า มองด้วยตาเนี่ยมองเหมือนมีวิญญาณอะไรมาสิงกันนะโทษนะผมไม่ได้คิดเองอะนะคืออาจจะคิดไปมากก็บอกมาทราบขอโทษ
อืม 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 อ๋อเด็กเขาอาจจะเห็นภาพนั้นหรือเปล่าอะนะ
ใช่ทีนี้
มันจะฝังอยู่
หรือว่ายังไงก็ไม่ทราบแต่ว่าผมเนี่ยนะคุณอู๋ก็
ครับ
น้ำมนต์หลวงปู่ให้ดื่มไป
ครับ
แล้วก็บัดนี้ร่าเริงและอ้วนท้วนขึ้นทานอาหารได้มากเลย
อืม
นะ อันนี้สองแล้วนะสองเคสอะ
ครับ
สามหลังบ้านกำแพงเดียวกัน ลูกสาวก็เนี่ยเกียรตินิยมปริญญาจุฬาต้องเล่ากันนิดหนึ่งนะ
ครับ
ก็แล้วก็สร้างมีโรงเรียนสอนดนตรีขับร้องเล่นเปียโนอะไรต่ออะไรเนี่ย
ครับ
หน้าตาสวยเลยหน้าตาสวยมากแล้วก็
ครับ
ผมก็ว่ามือนี่สั่น สั่นเขาบอกว่าพ่อช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย เขาสั่นมากอ่ะ
ครับ
พ่อเขาก็บอกพี่โต ลูกสาวเป็นอะไรคือเขาเป็น มาบ่อยครั้งที่เป็นนะ
เหรอฮะ
ผมก็บอกว่า เอาอย่างนี้ หมอได้ให้ยามาก็อย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าหายไปแล้ว ก็ ให้น้ำมนต์หลวงปู่อย่างที่เรียนคุณอู๋ทราบนะ
ครับ
ก็กรรมวิธีก็ไม่มีอะไรมากก็ สวดมนต์บอกกล่าวหลวงปู่
ครับ
ดื่มไปนี่พุ่งเลยนะอ้วก
เหรอ
แล้วหายไม่เป็นเมื่อคืนก็มานั่งทานข้าวด้วยกันอีก
อืม เหรอโตนี่คนนี้โตหรือยังฮะ
คนนี้อายุ เท่าไหร่อ่ะ25มั้ง
เหรอ
25 อยู่ผมจำไม่ได้นะแต่ว่า
อืม
จบการศึกษาแล้วจบปริญญาโทนะ
โอ้เหรอ
หน้าตาสวยเมื่อคืนก็มานั่งทาน ข้าวที่บ้านคุณพ่อก็มานั่งเพราะบ้านติดกันข้างหลังบ้านน่ะกำแพง
อืม เออ
แล้วผมก็ มีความนับถือกันเหมือนพี่เหมือนน้องอ่ะนะร่วมงานด้วยกันแต่เพียงงานยังไม่เกิด
อืมอืมอืม
ตรงที่งานใหญ่นะ
เออ
แล้วผมก็จะบอกเนี่ยนะแต่งานสำเร็จมาเนี่ยครึ่งหนึ่งของกำไรถวายกับหลวงปู่สวงนะทำบุญครับได้ครับพี่ได้ครับพี่
เออ อืมอืม
ผมจะบอกทุกคนที่เข้ามาร่วมกันทำงานเนี่ย
แต่ว่า
เราจะเอาบุญที่ตั้ง
คุณ คุณโตก็ต้องอย่าลืมนะว่าสัจจะนะ
ครับใช่
ผิดไม่ได้นะ
นั่นแหละผมมั่นใจตรงนี้ผมตั้งใจนะขอโทษนะผมตั้งใจคุณอู๋เนี่ยเตือนผมดีแล้วถ้าผมไม่เปลี่ยนแปลงนะผมขอให้งานเกิดมาเถอะ
อืม คนอื่นที่เขาร่วมงานกับเราด้วยที่เราบอกเขาเขารับปากเราเขาก็ต้อง
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
รักษาสัจจะด้วย ครับ
ครับผมนั่นแหละตรงนี้ที่ผมว่าย้ำขอเป็นบุญเป็นที่ตั้งนะ
ครับ
แล้วก็บอกทุกคนเพราะว่าข้างหน้าเรายังไม่รู้ว่า จะได้ยังไงถ้าได้50 ล้าน25ล้านเราตัดครึ่งเลยได้6ตัด10
อืม
30นะใช่ไหม
อืมอืม ครับ
น่าคิดแล้วก็มีสิ่งดีๆมากมายนะตั้งแต่วันที่14พฤศจิกายนปีที่แล้วที่ผมร่วมสร้างบุญทอดกฐินกับวัดไพรพนากับถวายหลวงปู่นะ
ครับ อืม
มีสิ่งดีๆเข้ามาตลอดเลยนะ แม้กระทั่งทุกวันนี้เงินทองก็เข้ามาคือ
อืม
ไม่ขัดสนนะแล้วก็
อืม
คนดีๆเข้ามาอีกเนี่ยมีน้องกรมนเข้ามาเนี่ยเมื่อคืนก็นั่งทานอาหารด้วยกันที่บ้าน
อืมอืม
ก็เกี่ยวกับเรื่องงานแหละทานว่าคุยเรื่องงานกันเขาก็ใจบุญ
อืม
สวดมนต์ไหว้พระก็ มีอะไรดีๆเรื่องงานเข้ามาเชื่อว่า
อืม
เดี๋ยวอีกไม่นานนะนอกจากงานที่ผู้นภาก็จะมีงานอีกนะ
อืม
แล้วก็ ผมพูดได้นะ
ครับครับ
น้องชายผมเนี่ยนะเดินทางมาจากเชียงใหม่ กับสองคนสามีภรรยา
ครับ ครับ
เขาก็ผมว่าเอ๊ะเขามาจะมาพาผมไปทานอาหาร ข้างนอกผมว่าคงทราบว่าต้องมีเรื่องสำคัญ
ครับ
พอมาผมบอกไม่ไปช่วงนี้ไม่อยากไปไหนอยู่บ้าน
อืมใช่ๆดีดี
พอมานั่งคุย พอนั่งคุยอันนี้ก็เกี่ยวผมเชื่อว่าเกี่ยวนะ
อืม
แล้วผมก็สอนก็ด้วย คือเขาเนี่ยได้ฝากชื่อเป็นของ ลูกชายเขาลูกชายแท้ๆนะที่เชียงใหม่นะ
ครับ ครับ
เป็นเจ้าของบ้าน ผมก็บอกว่าลูกชายเนี่ยไปเป็นหนี้บัตรเครดิต200,000
อืม
ก็มีการ ยึดอายัดทรัพย์บังคับคดีบ้านหลังนั้นประเมิน10 ล้านประมาณนี้นะ
อะฮะ
แบงก์ก็บอกเอา600,000คือเขาก็เตรียมว่า เป็นหนี้ใช่ไหมยังไม่ถึง10
ครับ
ปีไปแก้ไขปุ๊บเขาก็อายัด พวกพี่เนี่ยช่วยผมหน่อย
จากที่คุณโตเคยนำน้ำมนต์ของหลวงปู่สวงที่ตนเองมีความศรัทธา ช่วยภรรยาที่ก้างปลาติดคอจนหายใจไม่ออก แล้วก็ช่วยเด็กน้อยในวัย8 เดือน ที่มีอาการหายใจไม่ออกมาได้แล้ว ในครั้งนี้ เราจะมาติดตามดูกันว่า คุณโตจะสามารถช่วยเหลือน้องชายได้อีกครั้งหรือไม่ รอติดตามในคลิปหน้ากันนะครับ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิดิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ